รถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พิเศษเลยคันนี้นะคะ Honda HR-V 1.8 RS รุ่นท็อปออปชั่นเต็มนะคะ คันนี้เอาไปเลยค่ะ ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ ใครที่ติดตามแปมไว้นะคะ จะรู้เลยก่อนหน้านี้แปมเคยรีวิวไปแล้วนะคะรถเข้าตอนแรกนะคะ 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เราต้องการเคลียร์สต็อกนะคะผลักดันการขายเอาไปเลยค่ะ ส่วนลด 100,000 บาทนะคะ คันนี้ราคานะคะจากเดิม 729,000 บาท เอาไปนะคะ เหลือเพียง 629,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ ใครไวใครได้นะคะ คันนี้เอาไปเลย 629,000 บาท ได้ รุ่นนี้เลยนะคะ Honda HR-V 1.8 RS รุ่นท็อปสีดำสวยๆเลย ไมล์น้อยด้วยนะคะ คันนี้ปี 18 ไมล์ 114,000 กว่าโลเท่านั้นเอง แล้วออปชันนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆ ใครสนใจคันนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลย โทรหาแปมที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ 092-2837966 นะคะ ทักแชท inbox นะคะ ทักไลน์ได้เลย นี่ด้านหน้านะคะ ไฟหน้า LED สวยๆเลยค่ะ ใสๆ กริบๆนะคะ LED เลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ด้านหน้ากระจังนะคะ แท้เดิมโรงงานได้เป็นโครเมียมรมดำหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นโครเมียมรมดำเลย สภาพกริปค่ะ นี่ สวยๆกริบๆเลย แล้วดูนะคะ ได้สเกิร์ตนะคะ ชุดแต่งรอบคันด้วย ล้อแม็กลายใบพัดเลย ล้อแม็กแท้เดิมจากโรงงานอีกแล้วนะคะ แม็กแท้เดิมพร้อมยางโยโกฮาม่าเลยนะคะ ยางให้ดูนิดนึงนี่ค่ะ ยางปี 20 ค่ะ ดอกยางถือว่ายังลึกๆนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้งานกันยาวๆเลย นี่ค่ะดูค่ะ สเกิร์ตรอบคันสวยๆนะคะ ชุดแต่งแท้เดิมโรงงานค่ะ ตัวนี้เป็น RS นะคะ รุ่นท็อป ป้ายแดงราคาอยู่ที่ล้านกว่าบาทนะคะ ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ มาซื้อที่แปมนะคะ ในราคาเพียง 629,000 บาท ดูค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ปรับและพับด้วยไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวนะคะ เป็น LED อยู่ที่ข้างกระจกเลยนะ มือเปิดนะคะ เป็นโครเมียมรมดำอีกแล้ว ซูมกันให้ดูชัดๆหน่อยนะคะ ใกล้ๆจะๆแบบนี้เลย แล้วเป็นกุญแจรีโมท smart keyless ด้วยนะเปิดให้ดูด้านในเลย ดูภายในค่ะ ภายในสภาพกริบเลยนะคะ สภาพน้องๆ ป้ายแดง นี่ ให้ดูจากเบาะก่อนเลยนะคะ เบาะสเปคโรงงานค่ะ เป็นเบาะหนังสภาพดีๆเลย ดูค่ะ ไม่ช้ำเลยนะคะ เบาะหนังปรับด้วยไฟฟ้านะคะ มีร่องรอยการใช้งานแค่นี้ค่ะ ลูกค้า นิดหน่อยเท่านั้น น้อยมากๆเลย ปรับด้วยไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติทุกจุดด้วยนะคะ ลูกค้า ดูค่ะ คันลงคันเร่งสวยๆ เนียนๆ กิ๊บๆนะ พวงมาลัยดูค่ะ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย แล้วพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อม Paddle Shift ดูค่ะ มี Paddle Shift นะ สามารถเพิ่มเกียร์นะคะ เพิ่ม speed ลด speed ได้เลย มี cruise control ล็อกความเร็วคงที่อัตโนมัติด้วย ลดอาการเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ แล้วมีบลูทูธนะคะ รับสายโทรศัพท์มือถือ วางสายได้เลยนะ เดี๋ยวแปมให้ดูนะคะ ในส่วนของตัวเลขไมล์นิดนึงอ่ะสตาร์ทเลยละกัน สักครู่นะคะ กุญแจอยู่ด้านนอก อ่ะ เอาใหม่ สักครู่นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มได้เลย นี่ค่ะ หน้าจออนาล็อกด้วยนะคะ หน้าจอเป็นดิจิตอลเลยนะคะ ดูเลขไมล์กันหน่อย สักครู่นะคะ มาแล้วเลขไมล์นะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 114,000 โลเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะ นี่ค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ หน้าจอนะคะเป็น touch screen พร้อมกล้องมองหลังด้วย นี่แปมเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นถึงป้ายทะเบียนเลยนะคะ มีเส้นกะระยะนะคะ เส้นขนานนะ แล้วก็เปลี่ยนมุมมองได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ กล้องนะคะชัดเจนเลยนะ ภาพคมชัดใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์เป็นออโต้นะคะ ปรับอุณหภูมิในห้องโดยสารได้อัตโนมัติ แอร์เป็นระบบสัมผัสด้วย นี่ดูค่ะ เห็นไหมคะ แอร์เป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ สวยมากๆ แทบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ออปชันนี่เยอะมากๆเลย ดูฐานเกียร์หัวเกียร์ค่ะ สวยๆเลย ฐานเกียร์เป็น piano black นะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะ แล้วเกียร์เป็นแบบแถวเรียงแบบนี้ค่ะ นี่ ออปชันดูค่ะ เบรกมือนะคะ เป็นก้านไม่มีแล้วนะคะ เป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมระบบเบรกโฮด้วยนะคะ นี่ฐานที่วางแก้วนะคะ2ตำแหน่งแล้วก็มีกล่องเก็บของนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ทุกจุดนะนี่ค่ะ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ ดูค่ะคอนโซลหน้านะคะ ก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ไม่มีคราบกงคราบกาวเลยนะ สวยๆค่ะนะอ่ะที่สำคัญนะคะ ลูกค้าขาดไม่ได้เลยตัวนี้ เดี๋ยวแปมขอดับเครื่องก่อน ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องบอกรุ่นท็อปนี่ค่ะ หลังคา moonroof ขนาดใหญ่เลยนะคะ ดูค่ะ ไม่ moonroof ได้ไงคะ มี 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ นี่หลังคาสวยๆนะคะ สไลด์ไฟฟ้าใช้งานได้ตามปกติด้วยนะคะ นี่ เอาไปกันออปชั่นแบบเยอะๆ ครบๆ จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ใครสายเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ขึ้นเหนือดูดาวต้องจัดเลยนะคันนี้นี่ค่ะ กระจกออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะ หูช้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า มือเปิดด้านในก็เป็นโครเมียมอีกแล้วนะคะ และวัสดุนะคะเขาไม่ได้เป็นพลาสติกนะ ตัวนี้จะเป็นวัสดุหุ้มหนังเลยนะคะ เป็นสเปคจากโรงงานเลยนะ สวยๆเลยค่ะ ออปชั่นเยอะมากๆ พูดไม่หมดจริงๆนะคะสำหรับคันนี้รุ่นท็อปเลยนะ อันนี้ที่แปมพูดไปยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะเขามีออปชั่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กระจกมองหลังอะไรเขาก็เป็นปรับลดแสงอัตโนมัติด้วยนะคะ ลูกค้าดูค่ะ ความสะอาดสะอ้านความใหม่นะคะ เพดานนะ สปาชุดใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ดูเบาะค่ะไม่ช้ำเลยนี่ แล้วสามารถพับราบแบบนี้ได้นะคะสำหรับแคมปิ้งคาร์นะคะ หรือว่า เก็บสัมภาระเยอะๆนะคะ ขนของพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ตอบโจทย์นะ คันนี้ราคาเพียง 629,000 บาทนะคะ ใครสนใจรีบ inbox เข้ามาเลยออกรถวันนี้0 บาทได้เลยนะคะ ไปผ่อนอีกทีปีหน้าค่ะนะคะ ปีใหม่ยังไม่ต้องผ่อนนะ เก็บตังค์ไปเที่ยวก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่อยมาผ่อนนะ นี่ค่ะ สเกิร์ตรอบคันดูค่ะ สภาพสวยๆ กริบๆเลยลูกค้า ปลายท่อสแตนเลสนะคะ สวยมากๆเลย โลโก้อยู่ครบหมดนะคะ แล้วก็เป็นโครเมียมนะคะ ไม่มีคราบกากคราบเกลือด้วยนะคะแบบซูมให้ดูใกล้ๆเลย สวยมากๆนะคะ สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ไฟท้ายนะคะ ใสกริบไม่มีรอยแตกหักร้าวเลยนะคะ ไม่เหลืองไม่ขุ่นไม่หมอง แล้วไอตัว ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าเห็นไหมมันเป็นเส้นนะคะ ตัวนี้เป็น light guiding นะคะ เป็น LED สวยๆเลยนะ นี่ค่ะ คิ้วฝาท้าย เป็นโครเมียมรมดำอีกแล้วไฮโซมากๆเลยนะคะ ไฟท้ายมันก็ไม่ได้แบบแดงแป๊ดนะลูกค้า มันจะเป็นแบบว่าออกรมดำหน่อยๆนะคะ โลโก้ RS ดูค่ะ รุ่นท็อปเลยนะคะ โลโก้ RS อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ชัดๆ สวยๆ หลังคานะคะ เดี๋ยวแปมพาไปดูด้านในอีกทีอ่ะ เสาอากาศเป็นครีบฉลามนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดู นี่เปิดจากด้านหลังได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถทรง 5 ประตูนะคะ ใครที่ต้องการขนสัมภาระชิ้นใหญ่นะคะ นี่คันนี้เหมาะเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยดูค่ะ กว้างมากๆนะคะ สายแคมปิ้งคาร์นะคะ ตอบโจทย์เลยอันนี้นะ แล้วโครงสร้างนะคะ นอกจากออปชันจะเยอะแล้วนะคะ รถมือสองดูโครงสร้างด้วยค่ะ รถสวยเกรด A สภาพดีๆ แบบนี้นะคะ ที่ร้านสนุกคาร์เราคัดมาให้เรียบร้อยแล้วดูค่ะ เดิมๆเลยนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีไขนะคะ ฝาท้ายแท้เดิม รถไม่เคยมีชนเลยนะคะ รอยอาร์ตอยู่ครบชัดๆเลยเห็นไหมคะ คันนี้คุ้มมากๆค่ะ 629,000 บาทลูกค้า สภาพน้องๆป้ายแดงแล้วออปชั่นครบแล้วโครงสร้างเดิมค่ะนะคะ อันนี้ก็เต็ม 10 ไม่หักอีกแล้วนะคะ ใครสนใจรีบเลย 629,000 บาทนะคะ ได้ Honda HR-V ตัวเครื่อง 1,800 ไปเลยนะ ตัวนี้ออกตัวดีแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี เป็นเครื่อง VTEC ด้วย นี่ดูด้านในนะคะ สวยกริบค่ะ สภาพน้องๆป้ายแดงจริงนะคะ แล้วรถคันนี้นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เช็คประวัติแหล่งที่มานะคะ เล่มก็ไม่เคยชำรุดสูญหายนะคะ เล่มทะเบียนไม่เคยมีชำรุดสูญหายเจ้าของคนเดียวนะคะ รถไม่ช้ำนะเดี๋ยวแปมดึงเบาะขึ้นมาให้ดูนะคะ ว่าสภาพเป็นยังไง นี่ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ คือเบาะสามารถแยกพับ 40 60 แบบนี้ได้นะคะ ลูกค้า นี่เบาะสวยเดิมไม่มีช้ำจริงๆนะคะ ไม่มีขาดตะเข็บไม่มีปีค่ะ สวยกริบจริงๆนะคะ ใครอยากดูรถจริงนะคะ หรือว่าอยากทดลองขับอ่ะ ติดต่อแปมเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาเจอแปมได้เลยที่ร้านสนุคาถนนร่มเกล้ามีนบุรีนะคะ ใครอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลย ก็สามารถโอนจองมาได้นะคะแปมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เตรียมเอกสารรอเท่านั้นเองนะ ดูนะคะ ตัวเพจอยู่ตรงนี้นะคะ เลขเครื่องเลขถังชัดเจนเลยนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงกับในเล่มชัดเจนแน่นอนตรวจสอบแหล่งที่มาตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะคะ เข้าเช็คระยะตรงตลอดไหม ดูได้เลยนะคะ ดูค่ะ แล้วรถโครงสร้างเดิมคันนี้สวยกริบเลย ลูกค้า ออปชั่นเยอะมากๆดูค่ะ มีกล้องที่กระจกมองข้างด้วย สวยจริงคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ 092-2837966 นะคะ แอดไลน์ได้ ใครด่วนโทรมาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาทุกเงื่อนไขนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อค่ะ ไปค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะห้องเครื่องนะคะ Honda HR-V 1.8 RS คันนี้นะคะ ห้องเครื่องสวยๆ เดิมๆเลยนะคะ คันนี้ 1,800 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 141 แรงม้านะคะ อัตราการเร่งตอบสนองไวดีแน่นอนนะ คันนี้ให้ดูนะคะ สภาพห้องเครื่องสปาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ ดูค่ะ เครื่องเดิมๆนะ รอยแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหมดทุกจุดนะคะ เครื่องแห้งๆ น้ำมันเครื่องนี่ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยนะคะ เดิมๆ ไม่เคยแกะไม่เคยไขนะคะ ระบบเบรก ABS อยู่ครบหมดนะคะ สภาพห้องเครื่องสวยๆ แบบนี้นะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ เครื่อง iVTEC เลยนะคะ ใครชอบก็รีบเลยอ่ะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้ก่อนส่งมอบด้วยนะคะ แบตเตอรี่เช็คค่าแบตให้นะคะ ให้ลูกค้าออกรถไปนะคะ พร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปทำอะไรนะ แล้วดูค่ะหัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ นี่ค่ะ เนียนกริบขนาดนี้นะคะ ไม่เคยถอดแกะไขเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถได้ดีมากๆนะ ดูค่ะรอยซีลนะคะ เดิมๆ สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะ รอยอาร์ต ดูค่ะ ชัดๆเลยนะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยไขค่ะ ฝาหน้าแท้เดิมแน่นอนนะคะ เนียนๆสวยๆเลยค่ะ หัวน็อตนะคะ แล้วแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพสมบูรณ์นะคะ ใช้อีกยาวๆ ลูกค้า ดูตัวโครงสร้างนะคะ ตัวคานต่อนิดนึงนะคะ ดูค่ะ สวยๆ เดิมๆนะ คันนี้นะคะ รถสวยเกรด A จริงๆ ใครสนใจ Honda HR-V 1.8 RS นะคะ คันนี้โฉมปี 2018 นะคะ จากราคา 729,000 บาท วันนี้นะคะ จัดเต็มส่วนลด 100,000 บาทค่ะ 100,000 บาทจริงๆนะคะ เอาไปเลยในราคา 629,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ป้ายแดงราคาล้านกว่าบาทเลยนะคะ รุ่นท็อปค่ะ รุ่นท็อปสุดของ Hrv เลยนะคะ เครื่อง 1,800 คันนี้เอาไปในราคา 629,000 บาท ใครสนใจออกรถวันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดเต็มไปเลยค่ะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทนะคะ 629,000 บาทค่ะนะคะ ไปผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ ไมล์น้อยด้วยคันนี้ไมล์เพียงแค่ 114,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าได้เลย ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้านะคะ อาชีพอิสระ ค้าขายออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะ รัฐวิสาหกิจรับเงินสด รับเงินโอนซื้อได้หมดนะคะ ชาวนาชาวไร่ซื้อได้หมดนะ ใครอยู่ใกล้นะคะ เข้ามาดูรถได้นะคะ อยู่ไกลก็มาได้ แต่ถ้าไม่สะดวกนะคะ ดูคลิปนี้จบโอนจองได้เลยนะคะ แปมล็อกรถให้เลย ใครช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่า น่าจะ ครบถ้วนนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ แล้วใครมาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะแปมมีรถสวยเกรด A แบบนี้มาอัปเดตทุกวันเลยนะคะ ใครต้องการรุ่นไหนเกรด A สภาพดี inbox มาได้นะคะ บางทียังไม่ทันรีวิวนะคะ ลูกค้า inbox มาสอบถามก่อนได้เลย ต้องการรุ่นไหนสีไหนปีอะไรนะคะ เผื่อมีนะ เดี๋ยวแปมรีวิวให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แปมด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครสนใจอย่าลืมนะคะ inbox เข้ามาที่เบอร์โทรด้านล่างขวามือเลย 092-2837966 add ไลน์ได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ